สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าห้องสมุดของเราได้เปลี่ยนระบบห้องสมุดอัตโนมัติใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบใหม่นี้มีฟังก์ชันใหม่มากมายที่จะช่วยให้ทุกคนเข้าถึงทรัพยากรของห้องสมุดได้ง่ายขึ้น ซึ่งในวันนี้โมโม่ขอแนะนำการสืบค้นหนังสือแบบง่ายๆ ด้วยระบบใหม่ที่ชื่อว่า Primo ค่ะ ขั้นตอนแรกของการสืบค้นแบบ Basic คือให้เราไปที่เว็บไซต์ search.library.cmu.ac.th จะปรากฏหน้าจอสืบค้นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากรอกคำค้นในช่องและกด Enter หรือคลิกที่รูปแว่นขยาย เพื่อเริ่มการสืบค้นค่ะ ต่อมาจะปรากฏหน้าผลสืบค้นแบบนี้นะคะ ให้เรากรองผลการสืบค้นที่ด้านซ้ายมือ เช่น เรียงลำดับผลการสืบค้นตามปีพิมพ์ที่ใหม่ที่สุด เรียงลำดับตามชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง เป็นต้น และเรายังสามารถเลือกแสดงผลการสืบค้นตาม location ได้ เช่น ต้องการดูเฉพาะหนังสือที่มีในห้องสมุดคณะสัตวแพทย์ ให้เลือก Library หรือ Location เป็น Veterinary Medicine Library และหากต้องการให้แสดงผลลัพธ์เฉพาะหนังสือ สามารถเลือก Resource Type เป็น Book หรือเลือกประเภทอื่น ๆ ตามที่เราต้องการค่ะ ที่กลางหน้าจอจะเป็นผลการสืบค้นตามที่เรากำหนดไว้ จากนั้นให้คลิกที่ชื่อเรื่องของหนังสือที่เราต้องการ ก็จะมีรายละเอียดของหนังสือขึ้นมาให้อ่านแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราจดเลขหมู่หนังสือ หรือจะถ่ายรูปเลขหมู่ไว้ แล้วไปหาหนังสือบนชั้นได้เลยค่ะ อย่าลืมเช็ค location และสถานะของหนังสือก่อนนะคะ ถ้าขึ้นสถานะ available แสดงว่าหนังสืออยู่บนชั้น พร้อมให้บริการค่ะ และในกรณีที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือหาหนังสือไม่พบ ให้สอบถามพี่ๆบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนได้เลยนะคะ พี่ๆทุกคนยินดีให้บริการค่ะ